มาดู intro ครับตรงนี้ครับเป็นคีย์ C มีการเล่น double stop คือเป็นสายคู่นะครับ ใช้นิ้วนางครับทาบสาย1สาย2ช่องที่17เราก็จะรัว pick 15 17 15 7จะขยับมาช่องที่20ครับ แล้วก็มา17 5ตัว pick เงี้ย คงจะไม่ค่อยยากครับแต่ว่ามันจะมา ยากตรงที่เราทาบแล้วก็การเข้ามือขวา1 2 3พอครั้งที่4ถึงจะเป็น15 17 20 17 15 7จะวนซ้ำอยู่อย่างนี้ครับ พอสุดท้ายปุ๊บจะมาลงคอร์ด C ถึงค่อย พอมาลงที่15ปุ๊บมาลงคอร์ด C ก็จะเป็นนี้ ใช้หนึ่งช่องที่12สาย2ที่13ครับ ดูครับเพราะ intro ครับ เน้นนะเพราะให้สาย1สาย2โดนเป็นคู่พอออกพร้อมกัน มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับสาย1กับสาย2จับเป็นคู่ช่องที่17ก็รวบไปลงขึ้นลงครับมือขวา15สาย3ช่องที่17ลงมาสาย2ช่องที่15แล้วมาขึ้นมาสาย3ช่องที่17 14 7เข้าไปเหมือนเดิมครับ17 15สาย3ช่องที่17ลงไปสาย2สาย1ช่องที่15ขึ้นมาสาย3ช่องที่17 10 14 7 14ชุดที่2นี่จะขึ้นมาสาย4ช่องที่17ชุดแรกจะไม่มี ชุดแรกมาถึงตรงนี้ แล้วก็มา พอตรงนี้พอชุดที่2จะเป็นสาย1กับสาย2ที่15ถึงจะมาเป็นขั้น17 14 7 14 14สาย4ของที่17มีชุด1ชุด2นะ ชุด2แล้วก็ไปเริ่มใหม่ จะวนอยู่ประมาณนี้ครับ